นี้แล้วสิ่งที่เป็นข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะอยากจะให้มีอยากให้โครงการได้ทำ ควรจะมีอะไรบ้างก็จะเป็นข้อมูลว่าอ๋อการจะทำครั้งนี้การขับเคลื่อนครั้งนี้ให้สำเร็จในแต่ละตำแหน่งนะครับทางบริหารทางครูทางประเทศเนี่ย ถ้าจะให้สมบูรณ์ให้ดีกว่านี้ถ้ามีอะไรพอจะช่วยกันได้ก็ท่านเขียนข้อเสนอมาทางท่านดร.สมเกียรติและคณะก็จะได้เป็นข้อมูลในการนำไปเตรียมการที่จะขับเคลื่อนในการเปิดภาคเรียนนี้มานะครับก็ได้แลกเปลี่ยนร่วมกันต้องขอบคุณทางท่านดร.สมเกียรติและคณะครับที่ให้โอกาสผมเองได้เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับมีโอกาสคงจะได้ไปร่วมไปเยี่ยมตามโรงเรียนนะครับหรือถ้ายังไปไม่ได้ก็คงจะอาจจะพูดคุยเป็นออนไลน์อย่างนี้ไปก่อนนะครับช่วยขับเคลื่อนกันไปก่อนนะครับขอบพระคุณท่านสมเกียรติและท่านพี่น้องที่เข้าร่วมประชุมอบรมทุกท่านมากนะครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายอีกที
ระยะเวลาคล้ายกันนะครับเป็นภาคเรียนเป็นปีการศึกษาก็ได้ทีนี้เครื่องมือในการนิเทศติดตามสำหรับศึกษานิเทศนั้น เราก็จะมีเครื่องมือนิเทศนะครับเป็นแบบนิเทศนะครับตามมาตรฐาน DLTV นะครับที่ บางท่านอาจจะเคยได้ใช้งานแล้วแต่บางท่านอาจจะยังไม่เคยได้ใช้งานนะครับก็ไปนิเทศติดตามในตรงนี้รูปแบบการนิเทศถ้าเป็นปกติแล้วก็เป็นนิเทศแบบออนไซต์คือลงพื้นที่เป็นแบบสังเกตชั้นเรียนไปที่โรงเรียนนะครับ ไปเยี่ยมชั้นเรียนนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงโควิดอาจจะไปไม่ได้คนนอกเข้าไปไม่ได้ก็ใช้เป็นแบบออนไลน์ไปก่อนนะครับในตรงนี้ ส่วนขั้นตอนวิธีดำเนินการของการนิเทศติดตามนั้นผมนำเสนอไว้เป็น4ขั้นตอนโดยผมอิงหลักการวิจัยปฏิบัติการนะครับเป็น PAR คือ Plan วางแผน Act คือปฏิบัติ Observe คือตรวจสอบแล้วก็ Reflect คือสะท้อนผลครับ